สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับก็จะมารีวิวนะครับ ตัว ASUS นะครับ TUF Gaming นะครับ ตัว เอฟ สิบห้า นะครับ ตัว เอฟ สิบห้า อันนี้ ไม่ใช่เป็นนักรีวิวนะครับ เป็นคนใช้งานเองนะครับ นี่ครับ รหัสคือ เอฟ เอ็กซ์ ห้าศูนย์หก แอล นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็รู้นะสเปคอะไรนะครับ เดี๋ยวมาเปิดใช้งานกันดีกว่านะครับ ที่จริงอ่ะเครื่องนี้เปิดใช้งานแล้วนะ ใช้มาประมาณเกือบเดือนแล้วนะ ดีใส่กล่องเปิดมาใหม่นะ พอเปิดเครื่องมาปุ๊บ นี่ครับ แพ็คมาอย่างดี เห็นไหมเครื่องแพ็คมาอย่างดี ก็จะมีโลโก้นะ ของตัว TUF นี่ TUF Gaming ผมว่าเป็นตัวที่ราคาคุ้มที่สุดแล้ว ก็คือ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะ ทอน สิบ บาท กล่องนี้คือหนามากๆนะ หนามาก อันนี้เปิดตัวเครื่องนะครับ นี่ตัวเครื่อง ก็จะแถมสติกเกอร์มาด้วยนะครับ นี่สติกเกอร์ นะ แล้วก็ใบเสร็จนะ เป็นใบเสร็จ นะ ก็มีอะไรอ่ะ มีสติกเกอร์ให้ มีสายชาร์จให้อะไรนะ อยู่ในนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องกันดีกว่านะครับ เปิดเครื่องแบบ แบบอะไรดีอะ ตรงนี้เลยแล้วกัน เปิดเครื่องแบบไม่ต้องเสียบปลั๊กนะ เครื่องถือว่าสวยนะ สวยเลยนะ ตัวนี้ก็มีดำๆนะ แล้วก็สีออกแบบเทาๆอ่ะนะ เทาๆหม่นๆนะ แบบเหมือนควันบุหรี่อ่ะ สวยดี เครื่อง เครื่องนี้ก็เปิดง่ายนะ อันนี้ มีที่จับตอนเปิดเครื่องตรงนี้เปิดง่ายนะ ก็เหมือนกับ ASUS รุ่นเดิมๆนะครับ ASUS รุ่นเก่าๆนะครับ คล้ายๆกับรุ่นที่สองปีที่แล้วนะ ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมมาเป็นแบบเนี้ย จอก็เป็น หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ ปุ่มก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ดีไซน์เนี่ยสวิตช์ปิดเปิดใหม่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเปิดเครื่อง ไฟนะครับ ก็เป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับ แต่เป็นแบบโซนเดียวนะครับ ไม่ได้แบ่งเป็นสามโซนนะครับ ไม่ได้แบ่งเป็นสามโซน โซนเดียว <coughs> นี่ครับ แป๊บเดียว เห็นไหม เครื่องเปิดแล้ว แป๊บเดียว เนี่ย แป๊บเดียว มาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวให้ปิดใหม่ก็นะ อ่ะ เดี๋ยวปิดใหม่ สมมติว่าชัตดาวน์ใหม่ เห็นไหม ชัตดาวน์ปุ๊บ ดับแล้ว นี่คือชัตดาวน์นะครับ ดับแล้วเรียบร้อย นะ แป๊บเดียว เดี๋ยวเปิดใหม่นะ เปิดใหม่ สำหรับคนแบบ โอ้ย อยากเปิดเครื่องเร็วๆ เปิดเครื่องแรงๆนะ เปิดแป๊บเดียวนะ เปิดนะ ปุ๊บ นะเปิดเครื่องโลโก้ ASUS ขึ้น หมุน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  เนี่ย Windows สิบ ขึ้นเลยแป๊บเดียว ใช้เวลาเปิดเครื่องประมาณ สิบ วิอ่ะนะ ประมาณ สิบ วินะ นะ เรียบร้อยแล้ว นะมีไฟนะครับ ทัชถือว่าลื่นมากนะ แล้วก็มีแบ่งซ้ายขวานะ ก็คือคลิกซ้ายกับคลิกขวาชัดเจน ไม่เหมือนรุ่นเก่าๆ หรือว่ายี่ห้ออื่นๆนะ บางตัวอาจจะแบบคลิกซ้ายคลิกขวาตรงนี้เลย ไม่ได้แยกซ้ายขวาตรงนี้ แต่ที่จริงก็กดตรงนี้ได้นะ กดคลิกขวาได้ จากตรงนี้โดยการใช้ สอง นิ้วนะ ก็จะเป็นคลิกขวา โดยรวมแล้วเนี่ย ASUS นะ ตัว TUF Gaming นะ โดยรวมแล้วเนี่ย ถ้าเทียบกับ Acer Nitro นะ เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวรอบหน้านะ ผมจะเอา Nitro Nitro มาเทียบด้วย เพราะผมมีทั้ง ASUS TUF Gaming แล้วก็มีทั้ง Acer Nitro Gaming นะครับ เดี๋ยวมาเทียบกันเลยนะครับ ว่าข้อดีข้อเสียเนี่ย มันต่างกันยังไงนะครับ เพราะว่าผมใช้ทั้งสองเครื่องเลย โอเคนะครับ สำหรับคนที่อยากซื้อเครื่อง ASUS นะ ตัว TUF Gaming เนี่ย ในราคาที่ถูกกว่าในช็อปเนี่ย ก็สามารถสั่งซื้อใน Shopee ได้นะ ผมก็ซื้อบางเครื่องผมก็ซื้อใน Shopee นะ แต่เครื่องนี้ผมซื้อในช็อปเลย เพราะว่ารีบนะ รีบ เพราะว่าเดินไปปุ๊บ เห็นมันขายพอดีก็เลยซื้อเลยนะ ลืมไปว่าไปซื้อใน Shopee ดีกว่า <laughs> Shopee ถูกกว่านะ เพราะว่ามันมีส่วนลดนะ วันที่แบบ Big Sale Big Grand Sale อะไรพวกนี้ Flash Sale เนี่ยมันจะถูกกว่านะ มีส่วนลดด้วย ได้ coin ลดด้วยนะ เสียดายเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไร ก็ซื้อศูนย์ซื้อ Shopee ก็เหมือนกันนะ แต่แค่ Shopee ได้ราคาที่ถูกกว่า ถ้าใครสนใจซื้อใน Shopee ก็กดซื้อที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะ ผมทำไว้ให้แล้ว ก็กดซื้อได้เลย ผมว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่คุ้มค่านะ ASUS TUF Gaming เอฟ สิบห้า นะ เห็นเลยมา เอฟ สิบห้า คุ้มค่ามาก เดี๋ยวคลิปต่อไปนะ ผมจะเอาตัว ASUS กับ Nitro กับ Acer Nitro มาเทียบกันเลยนะ ว่าข้อดีข้อเสียมันต่างกันยังไง ไม่พูดถึงเรื่องความแรงนะ ไม่พูดถึงเรื่องการ์ดจอ ซี พี ยู ความแรงนะ จะพูดถึงว่ากดคีย์บอร์ดเป็นยังไง หน้าจอเป็นยังไง ความร้อนระบายเป็นยังไง อะไรประมาณนี้นะครับ ลักษณะการใช้งานนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่ามีความแตกต่างกันโคตรเยอะมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรีวิวแบบบ้านๆเท่านี้นะครับ สำหรับการเล่นเกมเนี่ยผมบอกเลยว่าดีนะครับ ดีเครื่องแรง